สวัสดีครับ ตอนนี้ เราก็อยู่ฮอดไสแล้วครับนี่ ตอนนี้ ใกล้สิฮอดแล้วมั้ย อยู่รังสิตแล้วครับ
ลงไงปะ
เดี๋ยวสิไปอันนี้นะครับผม เราก็จะไป หาแนวกินก่อน หิวข้าวแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงแล้วครับผม เกือบบ่ายโมงแล้วนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง
ล็อกแล้วปะ
บัว นี่ครับ เราอยู่ที่ไหนเอ่ย ฮะ พิเศษว่าสัน ห้องว่าสัก อันนี้เพิ่นกั้นน้ำมาจับไว้เขาข้ามไปบ่ได้เขาต้องย่างไปทางพุ่นได้นี่ เขาต้องย่างอ้อมไปพุ่นได้นี่
บ่เดี๋ยวผมหา power bank ก่อน
แกงแบตสิเบิด
แบตผมเบิดแล้ว
เอาคือบ่ชาร์จซั่นน่ะ
อะไร
ตอนมาน้ำรถ
กะซาดอยู่กะซาดไปนำ เดินไปนำ เดี๋ยว
นะครับ
หาไปของงานก่อน กล้องบ่ดีแม่อาการบ่ดีเลยจ้ะ
นี่แหละมันเป็นอีหยังที่ดี เพราะว่าเขาจอดอีตอนใดก็ได้
บ่ได้แบบปลอดภัยไว้ยังไง
มันปั่นป่วนมันวะ โอ้โห นะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่าเฮาฮอดไสนะครับ ทายสิว่าเราอยู่ที่ไหน ให้พ่อแม่พี่น้องทายเบิ่งนะครับผม ก็จะเป็น ห้องน้ำห้องปั๊มนะครับ เป็นหยังเต็มบ่
ห้องน้ำสองห้อง
นี่เด้ควัน สติ๊กเกอร์ อันเป็นตัวหนังสือไหม ติดข้างรถเลย ติดข้างรถซื้อปรากฏนะ ควัน สติ๊กเกอร์ตัวหนังสือนี่
ตัวนั้นสิมา
เออ ตัวหนังสือมัน
ไม่ต้องไปเสียบนะ
ใช่ปะ
ว่าอย่าไปติดรีเลย
ก็ ช่วยเสีย
สมมติ ได้บ่กอไก่ซอช้าง
ช่ออยู่ไสตัวช่อคือบ่มี
หาเว้า
นี่ดิกชอเอาไปละสอง
กดได้แล้ว
เออ
ครบมันครบ
รอเรือบัดนี้
ครบเลยล่ะ
รอเรือ
นี่เด้สองตัวตัวนี้
เออรอเรือแม่นอากาศดิบัดนี้ เออนี่ตัวหนึ่ง
งองู
งองู
สอเสือ
สอเสือสระอี
นี่สระอี
อี
มอมา
มอมา เออต่อเต่า
แม่นอากาศมีจักอัน แม่นอากาศมีอันเดียวติ
อันเดียว ต่อเต่า
ตัวหยังกะลั่น
สระต่อเต่าสระอุ
นอหนูนอหนูก่อนนอหนูต่อเต่ากะลั่น
โอ้ เออนอหนูต่อเต่าสระอุกะลั่น
มีสระอุพร้อมติเดี๋ยวนี้
แม่น
คือสิเอายากแท้
เอาชื่อมันเป็นแนวนั้นอีหลี
สระอุเอาไปเป็นไม้หันอากาศเอาบ่ได้วะผิดได้
บ่ได้ นี่แม่นอากาศ
เอาอีกได้สองตัวเนาะ
มัน บ่ อันนั้นไม่อันนั้นเดียวกัน อันกะลั่นนี่แมันบ่
งาน
อันนี้ก็สิเป็น สระอุเอ้าก็ครบเลยตัว
ไม้อากาศต้องมีสองตัวตัวเนาะ
ตัวเดียวลั่ง
ลั่งกับมันเด้
เออบ่
พี่อันหาเฮาแบ่งให้ผมเลยเด้อ
นี่เด้
ผมไปหาแล้วบ่เห็น
ตัดนี่ก็ได้ตัวนี้
แม่น
<laughs> นี่ครับ
หาแล้วเฮาแบ่ง
เดี๋ยวเข้าสิ เอาไปเฮ็ด นะครับ
โอ้มาสื่อโรงแรมมาแล้ว เอามาสื่อโรงแรม
ว่าสิอันติดพระเอกกดรังสิมัน
ไปได้
แม่นที่ติดพระเอกกดลังสิมัน ติดพระเอกกดลังสิมัน เดี๋ยวติดเบอร์โทรใส่พร้อม ติดเบอร์โทรใส่พร้อม
ว่าไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวไปยังตอน เอาจอดนี่เอายัง
พูนย่างอ้อมไปพูนเดี๋ยวถามกดก่อน กุญแจบ่ได้อยู่นำข่อย มาดูนะครับว่าเราถึงไหนแล้วให้ทุกท่านทายเอานะครับ เบิ่งเด้อนี่ปั๊มเอสโซนี่ครับ ปั๊มเอสโซที่ไหน มันจะมีสองฝั่งเลย นะครับ คลิปนี้มีแผนนะครับสิตั้งชื่อว่าคลิปนี้เรามีแผน แล้วว่าพี่อาจู คลิปนี้เรามีแผน ไอ้กดมันมาเบิ่งแบบ ฮะชื่อไผละติดอยู่รถ
ไปสั่งแล้ว
เออ เอาพิเศษเด้อกดว่าเอาพิเศษ แต่บะหมี่ด้วย มันเป็นสั่นบะหมี่ไหม เออธรรมดาเด้อ มีเกี๊ยวธรรมดาบะหมี่เกี๊ยวธรรมดา นะครับ ร้านบะหมี่เกี๊ยว บะหมี่เกี๊ยวบะหมี่เกี๊ยว
ค่ะ ลองดูนะคะ
ครับ
มีแต่หมูแดงค่ะได้ไหม เอาพิเศษบ้องธรรมดา จ้า
พี่เอาอัน
บางหน้าครับอยู่ไสนะครับเนาะ
บะหมี่ เอาบะหมี่
พิเศษ
เอาเกี๊ยวอยู่บ่
เอา
เอาไหมเอาบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง
บะหมี่เกี๊ยว
เอาพิเศษหนึ่งธรรมดาสามครับ
ใส่ถุงบ่
ใส่ถ้วยครับ
ใช่ถ้วย
พิเศษเรื่องธรรมดาสามค่ะ
โอ้ไอโต๊ะ ธรรมดาสามน่ะเป็นธรรมดาสองนะครับ เอาเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ เดี๋ยวถ้าหมดมันจะมี
สี่ถ้วยแม่นครับ
สี่ถ้วย เย็นตาโฟถ้วยหนึ่ง
เย็นตาโฟหนึ่ง
เออเข้าใจแล้ว
ธรรมดาสองพิเศษหนึ่ง
จ้ะ
เอามีเย็นตาโฟพร้อมบ่
มี
มี
ต้มยำกับมี
ครับผม
เรียน
ต้มยำเย็นตาโฟกับมี
เรียนสนะ
แม่นผมเอาต้มยำเย็นตาโฟด้วยครับ
จ้า
ผมเอาขึ้นจากเล่าเนี่ยเหรอครับ
พิเศษ
ต้มยำเย็นตาโฟสอง
อันพิเศษยกเลิกพิเศษสองมันวะ
ครับ
เออบ่แม่น
อืม
เอาไหมเลยเอาไหม
ธรรมดาสอง มันจะเหลือธรรมดาอันธรรมดานี่เป็นต้มยำเย็นตาโฟสองถ้วย
แมน
แล้วก็มีพิเศษแล้วก็ธรรมดาจ้า
แม่นครับ แม่นครับ
แมนครับเป็นจะเป็นซี่ถ้วย
ต้มยำ
จ้า
ต้มยำเย็นตาโฟสองธรรมดาหนึ่งพิเศษหนึ่ง
นี่ จ้าจ้า
<laughs> โอเคครับ คุยกันคนละคุยคนละเรื่องเดียวกัน
ผมรู้ว่ามันนี่ไง
เออ
ผู้ใดท้องบ่ดีก็กินนั่น
แม่น
ปลา ฮ้อน
ถ่าเวลาก่อนให้มันครบ8 นาที
ครับ
เป็นเรื่องกัน อันเด้ของตักแล้ว ครับผมพ่อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยกันนะครับวันนี้เจอกันที่หมอชิตนะครับสวัสดีครับ